ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาสวยนะครับ
ครับ
รูปแปลงก็สวยครับพี่ลบ
ใช่ครับ
แล้วก็แถมยังเป็นสวนเกษตร
เจาะบาดาลแล้วก็เอ่อถมดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปลูกสวนเกษตรไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะมาปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับแล้วก็มาสารงานต่อนะครับเพราะว่าแปลงที่ดินของเราตรงนี้นะครับก็มีสวนเกษตรนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งนี่นะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพมุมสูงไปนะครับที่เป็นต้นมันเนี่ยก็ยังเป็นพื้นที่ว่างนะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับใครที่อยากจะทำเกษตรเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งในแปลงที่ดินของเราวันนี้นะครับที่จะพาท่านผู้ชมเดินดูเนี่ยนะครับก็ปลูกเห็นพี่ลบบอกว่ามีทุเรียนใช่ไหมครับ
มีทุเรียนอะโวคาโดมะม่วงขนุนสารพัดหลากหลายชนิดเลยครับ
ครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่
ตำบลห้วยแห้งครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม ใช่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นนสสามกนะครับเนื้อที่เนี่ยสิบสองไร่หนึ่งงานครับ
ครับ
แล้วก็ขายในราคาไร่ละ สามแสน บาทครับพี่ลบ
ครับผม
ซึ่งที่ดินตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของวิวภูเขาสวยมากนะครับ
สวยมาก
ซึ่งเราจะมองเห็นนะครับก็จะเป็นป่าวิวเทือกเขาป่าห้วยขาแข้ง
ใช่ครับ
นะครับพี่ลบก็ถือว่าเป็น ซึ่งโซนนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านนะครับมามาเที่ยวอำเภอบ้านไร่นะครับก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้ไปแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งผมจะเริ่มจากทางด้านหน้านะครับพี่ลบ ทางด้านหน้าณปัจจุบันนะครับเป็นถนนคอนกรีตใหญ่นะ
ครับ
พูดถึงนะครับรถสามารถสวนเลนได้ครับพี่ลบ
ผมเพิ่งปูมาให้เสร็จใหม่ๆเลยครับเนี่ย
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับพี่ลบแล้วก็ทำไมไม่ปูให้สุดแปลงล่ะครับ
ครับ เอองบหมดครับ <chuckles>
<laughs> งบหมดเอาแค่นี้นะแต่นะครับต้องบอกว่าถึงหน้าแปลงของเราไปแล้วนะครับ
ครับ
หน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูวิวภูเขาทางด้านหน้านะครับตรงนั้นเป็น
อือฮึ ภูเขาห้วยขาแข้งครับ เทือกเขาของป่าห้วยขาแข้งครับ
ครับผมแล้วก็ซึ่งเนี่ยเราเวลาเราแพนกล้องไปทางด้านซ้ายมือนะครับเราก็จะเห็นวิวภูเขาเนี่ยลักษณะเป็นสลับซับซ้อนนะครับ
ครับ ด้านทิศใต้เนี่ยเป็นพุวันดีครับน้องต่อครับ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราเริ่มกันในเรื่องของแปลงที่ดินของเรานะครับพี่ลบ
ครับ
ซึ่งจากที่ผมเห็นตอนนี้นะครับเขาก็ทำในเรื่องของระบบการจัดการน้ำ
วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็
ครับผม
ปลูก อ่า ผักสวนครัวแล้วก็หลากหลายชนิดเลยครับ
ครับผมซึ่งในตรงนี้ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นต้นอะไรครับพี่ลบ
อ่า หลักๆจะเป็นกล้วยครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ อ่า ต้นไม้ทุเรียนด้วยครับ
ครับผมแล้วซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ใช่ครับลงทุนลงทุนไปพอสมควรเลยครับทั้งแผงโซลาร์เซลล์
ตรงนี้คือ ใช่ครับตรงนี้คือ
แล้วก็ เอ่อ เจาะบาดาลเนี่ยฮะ
อ๋อครับเป็นบ่อบาดาลนะครับแล้วทางเจ้าของเนี่ยนะฮะ พี่ซอนะเป็นคนน่ารักมากเจ้าของเนี่ยนะครับเป็นคนสนิทกันเลยนะ
ใช่ครับ ครับผม อือฮึ
พูดถึงครับมาทำสวนทำเกษตรเอาไว้ที่อำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งทางพี่ซอเนี่ยก็ทำในเรื่องของเขาให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของระบบการจัดการน้ำเอาไว้ค่อนข้างที่จะดีเลย
ครับผม
นะครับบนพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปรอบๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปรอบๆให้ดูว่าตรงเนี้ยถูกถมสูงขึ้นมาครับพี่ลบ
ใช่ครับ
ประมาณสองเมตรได้ไหม
ประมาณสองเมตร
สอง สองเมตรกว่าด้วยนะครับ
อือฮึ
บนเนื้อที่ตรงนี้นะครับหนึ่งไร่นะครับต้องบอกว่าหนึ่งไร่ตรงนี้ถมสูงขึ้นมานะครับสามารถที่จะ ปลูกบ้านได้เลยนะใครที่อยากจะมาปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับแล้วก็มองเห็นวิวทิวทัศน์สวยนะครับซึ่ง เวลาที่อำเภอบ้านไร่เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกบ้านสองชั้นใช่ไหมครับพี่ลบ
ใช่ครับ แต่ตรงเนี้ยชั้นเดียวเนี่ยก็เหลือๆเลยครับน้องต่อครับ
พอเลยนะครับ
ได้วิวที่สวยงามเลยครับ
ครับผมซึ่งนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของระบบการจัดการน้ำเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูตอนนี้เลยนะภาพตอนนี้
ครับ
น้ำไหลดีมาก
ครับ
นะครับน้ำออก
เอ่อระบบโซลาร์เซลล์ของแกเนี่ย
นะ
โอ้โห ถึงไม่มีแดดเนี่ย น้ำก็ไหลตลอดเลยครับ
เป็นน้ำดีดินดีนะตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่ แล้วรอบ
ไม่เหมือนชื่อนะ
เอ่อ ไม่ ไม่เหมือนชื่อห้วยแห้งครับ
ไม่เหมือนนะพูดถึงไงครับ
รอบๆสระเนี่ยน้องต่อ
ครับ
เอ่อ พี่ซอแกก็จะปลูก เอ่อ หญ้าแฝกไว้
อ่าฮะ
อ่า กันดิน
ครับผม นี่ไง
ไหลลงไปครับ
เนี่ยน้ำน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับนะ
ครับผม
ที่ผมใช้ภาพอยู่แล้วก็จะมี ต้นมะพร้าวเนาะพูดถึงนะครับที่จะปลูกไว้รอบๆสระนะครับ
ครับมะพร้าวรอบๆสระ กล้วยเนี่ยน้องต่อให้ผลผลิตแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ก็กำลังให้ผลผลิตเลย
แล้วก็สาระสำคัญครับพี่ลบก็จะห่างจากน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเมตรเนาะพูดถึงนะครับ
ครับ
ลงจากถนนนะครับลาดยางเป็นเส้นป่าอูทับหลวง
ใช่ครับ
นะครับกิโลเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ห่างจากวัดผาทั่งนะครับอยู่ที่หกกิโลเมตร แล้วก็สำหรับแปลงที่ดินนะครับ ถ้าเราจะเดินทางกลับไปที่ตัวอำเภอบ้านไร่เนี่ยสิบกิโลเมตรเท่านั้นครับ
ครับผม
ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากจะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ครับพี่ลบ
ครับ
ก็สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น
ครับ
อยากจะให้พี่ลบนะครับช่วยแนะนำในเรื่องของเส้นทางสักนิดนึงครับ
ครับผม จากกรุงเทพนะครับ แนะนำให้เข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีครับท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วก็มาที่อำเภอดอนเจดีย์ แล้วก็อำเภอด่านช้าง แล้วก็มาบ้านไร่ครับ
ครับผมถ้าวันนี้เสียงสั่นๆนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เหนื่อยนะ
ครับ ทำไมครับ
มดกัด
<chuckles>
<laughs> เดินไปก็เกาไปด้วยนะพูดถึงนะครับคันนะตบ
ด้วยความที่พื้นที่อุดมสมบูรณ์ครับเอ่อแมลงมดอะไรก็จะเยอะหน่อย
ครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนขอบสระนะครับแล้วเราก็กำลังจะเดินมาทางด้านหลังนะครับซึ่งทางด้านหลังนี่ก็เดินในเรื่องของระบบการจัดการน้ำนะครับเป็นท่อน้ำหยด
ด้านหลังเนี่ยเพิ่งปลูกอะโวคาโดครับน้องต่อ
ครับผม
หลากหลายพันธุ์เลยครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินลงไปทางด้านล่างนะครับไปดูต้นอะโวคาโดนะครับ สูงนี่ประมาณสิบห้าเมตร
อ่าฮะ สิบห้าเซนครับน้องต่อ
ไม่ผมหมายถึงต้นข้างหลังนู่นน่ะ
อ๋อ <chuckles>
ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ข้างหลังนะ
ก็จะมีหลากหลายครับท่านผู้ชมไม่
ครับ
ไม่ใช่แค่อะโวคาโด มีส้มโอ
ครับ
มีร้านต้นไม้ มี มีกี่ชนิดอะ แกซื้อมา มา มาใส่ในแปลงหมดเลยใช่
เหรอครับแกมาดูแลเนี่ยนะพูดถึงอันนี้ต้นอะไรนะครับพี่ลบ
อันนี้เป็นส้มโอครับน้องต่อครับ
เป็นส้มโอนะครับซึ่งพี่ลบนี่ก็มาช่วยพี่ซอด้วยใช่ไหม
ครับ ก็
ในวันที่ทำ
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นนะครับถือว่าเป็นที่ที่สวยนะครับสำหรับที่ดินของตำบลห้วยแห้งนะครับล้อมรอบไปด้วยวิวภูเขานะครับแล้วก็ทางด้านหลังนะครับพี่ลบผมดูจากโฉนดเนี่ยนะฮะก็ทางด้านของทิศตะวันออกเนี่ยก็เป็นทางสาธารณะ
ครับ ครับ เป็นลำรางสาธารณะครับน้องต่อ
เป็นลำรางเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ในเนี้ยนะครับในสคริปต์เนี่ยเขาเขียนไหมผมว่า
ลำรางครับ
อ๋ออ๋อผมอ่านผิด
ใช่ครับ <chuckles>
ไม่ต้องแก้นะพูดถึงนะ
ฮะ แล้วก็เป็นวิวเขาราวเทียนครับ
ครับ ครับผม
วิวเขาล้อมเลยครับ แปลงนี้สวยจริงๆครับทางเจ้าของเนี่ยก็ไม่อยากขายเลยครับน้องต่อครับ
ครับผม ครับผม
แต่ด้วยการที่ต้องย้ายงานไป ไปที่อื่นนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้อง
ครับ ใช่ครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่แบบว่าอยากจะปลูกไม้ป่านะครับหรือว่าจะปลูกผลไม้เพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ก็ยังมีพื้นที่นะครับที่เป็นต้นมันนะครับเป็นต้นมันเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะ
ใช่ครับ ปลูกเพิ่มได้
ปลูกเพิ่มได้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับวิวทิวทัศน์นะครับไม่แพ้ที่ดินแปลงอื่นอย่างแน่นอนนะครับผมถือว่าเป็นที่ที่สวยนะครับ
แปลงอื่น สวยมาก สวยมากจริงๆครับ
มีอะไรจะเพิ่มเติมกับท่านผู้ชมไหมครับพี่วรบ
ก็แนะนำแล้วกันนะครับน้องต่อแปลงนี้สวยมากจริงๆ
ครับผม
เป็นแปลงที่สวยระดับต้นๆของบ้านไร่เลยฮะ
ครับผม
วิววิวโซนเนี้ย
อ่าฮะ
แนะนำท่านผู้ชมเลยครับ
แล้วก็เข้าออกก็ถือว่าสะดวกด้วย
รัก อ่า ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของทางสาธารณะนะฮะ เรามากันตั้งแต่ตรงนี้ยังเป็นถนนนะครับ
เป็นลูกรังอยู่เลย
เป็น ลูกรังนะครับถือว่ามีการพัฒนาอยู่ตลอดเรื่อยๆเลยนะในเรื่องของทางสาธารณะของอำเภอบ้านไร่
ฮะ ครับ อนาคตไฟฟ้าประปาก็จะตามมาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับซึ่งตรงนี้ทางด้านในเนี่ยนะครับก็เห็นพี่ลบก็มาปลูกป่าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีลูกค้าให้ปลูกป่าไว้หลายแปลงเลยครับด้านในที่ถัดไปเนี่ย
ครับผมมีเพื่อนบ้านเนาะ
มีเพื่อนบ้านครับ
วันข้างหน้านะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะครับณปัจจุบันนี้ก็จะห่างนะครับบ้านหลังคนสุดท้ายเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรเนาะพูดถึงนะครับแค่นั้นเองนะครับเอาละครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าที่ดินสวนเกษตรแปลงนี้นะครับ
แค่นั้นเอง ครับ
ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามไปด้วย
ครับผม
นะครับพี่วรบวันนี้มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีแล้วครับมดกัดน้องต่อ
ไม่มีแล้วนะ มดกัดด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับอ่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
<laughs> กล้วยเนี่ยมีหลากหลายพันธุ์เลยนะ
ครับ
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
ครับ
แล้วก็ทุเรียนเนี่ยครับน้องต่อ
อ่า
ทุเรียนเนี่ยมีประมาณสี่สิบต้นครับแล้วก็มีมีแทบทุกสายพันธุ์เลยครับทุเรียนที่คัดสรรมาปลูกเนี่ย
ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
นี่ก็จะมีต้นมะละกอนะที่ผมเห็นอยู่นะครับแล้วดูดิขนาดมีพื้นที่บนขอบสระเขาก็ยังปลูก
อ๋อชะอมครับ
ชะอมนะ
อ่ามะละกอชะอมมะเขือ
อันนี้ปลูกเอาไว้กินเองแล้วมั้งเนี่ยพูดถึงนะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ
มะ
สำหรับด้านใดนะพี่ลบ
ครับ
อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็โทรสอบถามกันเนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแผงโซลาร์เซลล์กับน้ำนะครับที่กำลังไหลนะครับให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูน้ำนิดนึงนะฮะน้ำนี่ไหลดีมากนะครับน้ำใส
ใช่ครับ เป็นพลังงานฟรีครับไม่ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยครับน้องต่อ
อือหือถือว่าตอบโจทย์นะใครที่อยาก่จะทำเกษตรนะครับ
ใช ไม่ต้องมาเอ่อมาเริ่มต้นใหม่ละมา
ครับผม
ต่อยอดได้เลย
ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ดีมากดีมากครับทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะพูดถึงนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงท่อบาดาลก็จะอยู่ทางด้านนี้นะฮะเอาละ
ครับ ครับ
ถือว่าครบถ้วนนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ผมวรลบสวัสดีครับ